And boy, I'm sipping tea in your hood. What the fuck is up, you buttercup? Perk in that blunt, smoking suicide, bloody blunt. Pussy boy, you talking shit for Twitter. It ain't not enough. How these pussy
เอ้ยเอ้ย Glory Audio Rap Battle ARTRILLA เอ้ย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  I don't give a fuck about you because I got a lot of shit to do. เอ้ยกูเดินมาจากศูนย์กูรู้แล้วกูยังเป็นตัวเองนั่นแหละที่กูรู้แค่บอกกู wanna be แล้วไงกู keep it real and I will crush you like a bug. เอ้ยกูมีแรงบันดาลใจสักบอกว่ากูลอกแต่มีคนที่รักกูมึงก็ดูดิไอสัตว์อ่ะแล้วทำไมกูต้องแคร์มึง bro แค่ my gang and my homies และรามกูยังมีอีกเป็นโหลมีมึง look at my dick and suck it for me when I'm with Hunky Gang and cannot do no wrong. เกาะสมุย I know where I'm from. You will miss me when I'm gone. มึงเก็บกูหลดแต่ขอร้องอย่ามาอู้ They I know my name 'cause I don't care about the funny way เพื่อนชอบบอกให้กูใจเย็นๆ but when I'm walking in this game เพื่อนกูใจเย็นไม่เป็นอ๋อกูแรปไทยคำอังกฤษคำใครก็บอกน่ารำคาญว่ามึงก็ไม่มีอะไรมากแค่อยากจะอวดว่ากูฉลาดกว่ามึงก็มึงก็ได้แค่มองดูตอนกู on the top มึงได้แค่มองดูถ้ามันบอกว่าวงการนี้มึงครองอยู่มึงที่มึงหัดแรปตอน the war is on too และเป็นตัวแจกอย่ามาซ่ากับมิดเลนกูไม่ได้อ่อยแต่เมียมึงกรี๊ดเองใครบอกกูดังประกอบพี่ฟิก feat เพลงกูไม่ได้ขอพี่ฟิกเขาชวนกู feat เองเด็กมันอ่อนเพราะเพลงดีเด็กพวกนี้มันไม่ค่อยจะฟังทำเพลงโคตรห่วยแต่มีเพื่อนอวยไม่สงสัยบ้างเหรอทำไมถึงไม่ดัง Trilla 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 กูแค่พูดว่าทิวล่ากระเทกกับมึงไอ้สัตว์อ๋อเอ้ย Glory Audio Rap Battle เจอกัน